ปลาหมึกครับ ปลาหมึกกรอบแห้งครับพี่น้อง ลวกเราเอามาตำครับกับกุ้ง เอาขออนุญาตใส่มือซะครับ เผ็ดสะใจครับพี่น้องเอ้ย